มีคนดู
เอ๊ะ
คนดูศูนย์คนคนดูศูนย์คน
อ้าวมาแล้ว
หรือว่าเราไลฟ์ผิด account
มาแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว สวัสดีครับ
เย่เย่สวัสดีครับ
ต่อสิ
ต่อดิ
มา
เดี๋ยวจะไปลงแข่งลีกหน้าเนี่ย
เรื่องลีกฟุตบอลนะ
ไม่ใช่
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ทัน
วันนี้ที่เรามาไลฟ์ก็คือเราแวะมาทักทายทุกคนนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 8 เนี่ย เราก็หวังว่าทุกคนจะรอดูเราเนาะ
พูด
ใน ร้องเพลง
ไม่ร้องเพลงนะให้ทำอะไร
ลองไม่ร้องเพลงอะไรให้ทำอะไรอะ
ประตูพอ
ถึงหน้าประตู
ถึงหน้าประตู
ไม่ใช่
ทำไมคอมเมนต์ไม่ไหลเลยอะหรือว่าเน็ตแจ็คกี้มัน
ไม่ใช่อะไรอะไรอยู่นะ
ใช้เข้า Wi-Fi อยู่หรือเปล่า โอ้ยพอไวแม่งก็ไวเลยเหรอ
You made my day.
You made my day น้องแจ็คกี้ป่วยแล้วคะ
น้องแจ็คกี้ป่วยเหรอครับ เป็นไข้ใจครับ
เฮ้ย
ไอ้ยะ
บ้าบอ
หรอแจ็คกี้ป่วยเหรอ
ไม่ป่วยผมปกติดี ช่วงนี้ก็ หายไป กันหลายคนนะฮะ ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรกัน เพราะว่า
ใช่
มีภารกิจต้องทำ
ใช่ใช่
หลายๆอย่าง เช่นผมเรียนอะไรเงี้ย เติร์ดก็มี กำลังศึกษาด้านการตีกอล์ฟอยู่อะไรเงี้ย
ดูเป็นอะไรที่มีสาระปะ
กำลังศึกษาด้านการตีกอล์ฟอยู่
ผมทำ thesis อยู่
เฮ้ย
เครื่องดื่มหรือว่าอาหารทุกอย่างในงานฟรีนะครับผมขอสปอนเซอร์จากค่ายนะครับ ครับก็เปิดให้ทุกคนมากันได้
ได้เหรอ
<laughs> ใช่ได้
Hi Philippines.
How's the weather in there in Thailand?
Broadcasting is paused.
Hot and really hot.
เพราะผมยาวแล้วมันก็รำคาญเหมือนกันเนาะ เราอยากอ่านคอมเมนต์แต่เรามองไม่เห็น
ชื่อไลฟ์อ่านว่าอะไรคะ อัคชิโซสจิสกัส
เป็นภาษาแจ็คกี้นะครับ
แจ็คกี้พิมพ์มั่วครับ
แจ็คกี้เป็นคนคิด เท่วันนี้ไม่ใส่หมวกเหรอ
ใส่ครับ
ใส่ครับ
ถ้าว่า
ถอดหมวกกันหน่อย
ไม่ถอดครับใส่อยู่ครับ
<laughs> หัวแบน
ผมมันแบบ
ใส่แบบนี้ โย่แจ็คกี้
โย่พี่เต๋อ
เช่
ครับ
เท่
โอ้ my Time Machine อะ to the old time อะเติร์ด old style
ใช่ back to the 70 can
เราดูรายการวันจันทร์นะคะ
มัน
ตอนนี้นะครับเรากำลังพยายามหาคอนเทนต์มาให้ทุกคน ดูอยู่นะครับ
ทำไมเสียงแหบๆอ่ะ
<coughs> เพิ่งเรียนร้องเพลงมา
พูดอะไรไปเรื่อยๆก็ได้
เรื่อยๆเหรอ
Yes
สงสารคนทำซับด้วย
มันมีคนทำซับด้วยเหรอ
มี
โอเค sorry อืม เอ้ย
ก็เท่ดี เหมาะกับพี่ดีนะ เนื้อก็ฮิวได้
ขอคำถามหน่อยครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ
ใช่ครับ
โหดร้ายจังเลยอ่ะถามให้บอกเขาให้ดีอ้อนดีอ้อนดี
ขอคำถามหนะครับเพ่
เออ
อยากตอบคำถามครับ
เออตอบคำถามครับ So Sally Conway she know it's
ทานข้าวหรือยังครับ ยังไม่ทานครับ หรือว่าทานไปแล้วนะ
ทานแล้ว
ทานไปแล้วครับ
เมื่อกี้แจ็คกี้กินข้าวผัดไง
กินข้าวผัดไปครับ
ปอใช้กินเบอร์เกอร์ผมกิ
อันนั้นคือข้าวเที่ยง
นข้าวผัดกะเพราพี่เจมส์กินตำถั่ว
ผมกินข้าวกะเพราหมูกรอบด้วยครับ
แล้วก็ตำถั่ว
ใช่ครับ แล้วชอบตำถั่ว
แล้วก็กะเพราใส่ถั่วฝักยาว
เติร์ดขอร้อง
ไม่ที่พี่กินน่ะกะเพราใส่ถั่วฝักยาว
จะมีร่วมงานกับ J-Ice ไหมครับ ถามไปพี่ก็ไม่อ่านหนู
เออเราไม่อ่านเนาะงั้นไม่ต้องอ่านแล้วกัน
Me and my mama watching from Singapore say hello.
เรากำลังไปแล้วจริงๆนะครับ
ผมขอขยับแป๊บนึงเออ
กอบแกบกอบแกบ
อ๋อลืมไปไม่มีคนกดเดียวเขาแคปรูปมันกดจะกดกันหนึ่งรูปสองรูป สามรูป
บ๊ายบาย ผมไปแล้วนะ
เจอกันครับพี่เจมส์
บ๊าย
บ๊ายบายพี่เจมส์
สวัสดีครับ
บาย เจอกัน
ดูแลสุขภาพด้วยโยม
บ๊ายบาย
เจอกัน see you guys
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยทับทับทับ
see you guys see you guys.
ทับ
กลับบ้านดีครับ
บ๊ายบาย
โอ้เมื่อกี้แค่ชูสองนิ้วก็คือ
ผมก็อยากไปเที่ยวครับ แต่ว่าผมเกรงว่าตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่ไม่ดีสำหรับการเที่ยวนะฮะ เพราะฉะนั้น ปีหน้าแล้วกัน
นานมาก
อืม Are you guys tired? No, not really. We're more sleepy and hungry.
You guys tired? No, no, no.
Yes, P. James went home. He got some things to do early in the morning.
จะสอนผมพูดภาษาอังกฤษหน่อย
เอาคำว่าอะไรอ่ะ
เอาแบบ
ก๊อปสำเนียงด้วย
เดี๋ยวผมจะพูดตามพี่
Super <laughs> Super
ซูเปอร์
Cali
คารี
Fragi
คืออะไรอะ
เฮ้ย พูดตามมา
คาจี
Super
อะไรวะ
คืออะไร
Super
ซูเปอร์
Cali
คาลี
Fragi
ฟราจี
Listic
ฮะ
Listic
ลิสติก
Expia
อ๋อ
เอ็กซ์เปีย
Li
ลี
Do
โด
Cious
เชียส
Supercalifragilisticexpialidocious
ฮะ
Supercalifragilisticexpialidocious
ซูเปอร์คาลิฟราเจีย
List Supercalifragilisticexpialidocious
ซูเปอร์คาจีฟาเลีย ลิสติกฟาริโตเชียส
เอ้ย แปลว่าอะไรหรอวะ
คืออะไร
แปลว่าดี
อะไร
เออ
ซูเปอร์ฟราจี คาลีซูเปอร์คาลิฟราจีลิสติกโตเชียสใช่ปะ
Supercalifragilisticexpialidocious เออ แปลว่าดี
ไปรอบได้ไหมอะ
Supercalifragilisticexpialidocious
ซูเปอร์คาลิ ลิสติก อะไรนะ
แปลว่าดีครับ It means อะไรนะ
อ๋อเนี่ยซูเปอร์คาลิฟาซูเปอร์คาลิฟาฟราจิสฟราจิลิสติสเอ็กซ์เพลิโดเชียส
แล้วก็มี วิมการเดียมเลวิโอซาฮา
อันนั้นไม่ใช่ของภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าทำ
เฮ้ยแต่ว่าอัน
พี่เช่หล่อไปไหม
ไม่ครับ ไม่หล่อครับผม
ผมหล่อกว่าไง
เฮ้ย
ผมน่ารัก
อะไรวะอะไรวะ
ทำไม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เฮ้ย รู้สึกว่าผมจะเป็นอะไรเนี่ย
ฮิปโปโปโทมอนสตรอสควิป
เตมัส เตมัส
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ